ยายเวอร์ว่าฉันแล้วก็อกหักเสมอลืมโอ้เสมอลืม
เอาอาจารย์แล้วดนตรีเด้ออาจารย์เด้อเต้ยตีดีๆเด้ออย่าให้น้อยด่าเพชรลำเพลิน
มาเต้นเลยแย่
มันมีใครน้อยหน้าไปหรอกมันนี่เป็นคนเดียวกัน
นี่
สาวน้อยเพชรลำเพลิน
โชว์
ขอให้พี่น้องมาในมือนี้มีความสุขสมหวังตลอดกาลนานเด้อพี่น้องเด้อนี่คืองานบุญงานกุศล
ขอให้พี่น้องเฮงๆรวย
จ้า
ละมาตุ้มโฮมกันเขา
นั่นเสียงมึงอยู่บ่
เอากูมาบอลหนึ่งเกียงเสียงแค่บาท
อันเล่นไม่คือให้กินนะอ้าว
ละมาตุ้มโฮมกันเขา เพื่อนฝูงเขาทำน้อยใหญ่
เสียงจังที่เรากูร้อน
ไอ้ยปวง
ถามข้าเจ้าให้เด้ เพิ่นบ่อยากน้ำแข็งใสบ่พระอาทิตย์ อีกออกมึงสิมาได้ ใส่ถ้วยของเพิ่งกูจะให้ ฉลองความปราชัย ให้แก่เฮามือนี้โอ้ยอดสบายแล้วก็ขอบคุณค่ะ เอามอนิเตอร์ขึ้นให้เฮาแล้ว เป็นที่ละมู รับไผบ่เมา หากว่านอนละมวยถือว่าบ่เด้อจริงใจ
โอ้ยมาดีเลยว่ะ
ฉลองความปราชัย ย้อนผู้สาว
ไม่อีกแล้วไม่อีกแล้ว
เตียวแต่งงานแล้วย้อนผู้สาวแต่งงานเออแล้ว
ก็เสียงดีตายแม่มันแท้
โอ้ยพระเอกเก่าสาวหน่อยเด้อ
เนี่ย
พีค โอ้ยลำเพลิน
ชนชน แก้วมันใจ รินรินไปเราหมดมาได้คอยต่อ รินเล็กๆแก้วติดกอกไม่ว่ารอกเพื่อนสาวสบายแต่ที่เราคือคนสายผมอะไรกับตัวใครวันสุขสันต์ในวันเสียใจแฟนที่รักไปดีใจแบบตอน ที่ดีก็รักแต่ดองที่ดีก็รักแต่ดองที่ต้องเสียดองแต่ก็ยังภูมิใจ ให้มันได้ข้อมูลคนที่บริจาค
ขอบคุณพี่น้องที่ดูอยู่ทั่วโลก
โอ้ยเรียนายสมได้ตกเสียหลายเสียดอกดีเป็นคนที่เสียเสียดอก ก็บอกแต่พี่น้องคนหลายไอ้ว่าผมด้วยผมบอกว่าซ้ำสมกับใจแต่ละ ยายามาเรียก คนจนเลยสิ่งกับมันคนจนละมีสิ่งกับไปที่เราจะคงความตั้งใจ ไปดีขอเรื่อง น้ำตาเล็ดมาบอกไป เรื่อง ได้ลอง สุขน้องที่ขอจะลองครับจะข้างเจ้าสมบัติจะลองอยู่คน กูจะป้อนจะลองยังใจกูจะป้อนจะลองยังใจเขาไม่ใช่ แค่ บ่ตาย บ่อายมา ว่าเมีย
กูที่บอกแม่กูชูเอากูมาตากแดด โอ้ยมาอ่อนแม่ คนดีๆพี่น้องก็ไม่ตามเขามาลงรถ
ลงอยู่เมืองแท้ จังไง สาวน้อย สาวน้อยไปแน่
โอ้ครับแม่
ไปสาวน้อย
ผู้ใดเฮ็ดได้แน่นี่
จะไปตีเขา สิมาเทศพนมแม่ไม่อยากมันบ่มีหมอเห็นเลยนะบุรี แขนกูเคสเปิดเอาโลด
อันว่างนึงเขาเอิ้นนี่ยังหรอ
เซ่
เนี่ยเพลงมันหนึ่ง
ป้อนไปป้อน
ลีลาการฟ้อน
นี่บอก
อะไร
ป้อนไปป้อนมาจะยังนกนิ้วไปแท้แรกจังสี่แหม่
นี่ยังไง
อีขี่ขาดไม่ให้ถ้วยข่อย
เอาเขาหาขึ้นตัวหัน
โอ้ตาจ้าง ป้อนดีดีคือรอบ้านกับรอบ้านกับรอบ้านดีดี
วังนึงนี่ลำเพิ่นแม่นบ่
ไปก่อน
มึงลองไปถ่ายมึงว่ามึงก็ตายผ้าบอกเอา
เป็นอย่างอ่ะ
มานี่เจเขาหมดฝากพี่ฝากน้อง
เอาฝากนี่ยังอ่ะ
ฝากแน่
ทุเรียนเขาก็บ่ได้เอามาเนี่ย
โอ้ยบ่ได้หมายถึงว่าสิฝากทุเรียนแหม่
ฝากอีหยัง
ฝากงานเพลงงานก่อนแล้ว
อ๋อพี่น้องเดี๋ยวนี้มาอยู่น้ำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวก็พี่น้องเด้อใช้คำว่าเพชรบ้านแพงแล้ว
เอา
แต่ว่าบ้านนี้บางนึงนี่ยังก่อน
แต่ละเพิ่น
ลำเพิ่น
จ้า
มันคือมีเกิน
เอากระพี่กันแล้วรับเพิ่นมันเป็นธรรมดาเด้ล่ะ
เว้ยกูก็นั่นได้เรื่องเรื่องกันได้โคราชกูก็มีเกินคือกันได้สู
โคราชก็มีกัน
มีละแม่
เอามันมาจังไหนเล่าให้ฟังในอีบอ
เอาเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังมึงจงหูฟังเด้อ
เล่าให้ฟังในเซียว
เอาอาเจียน
อาจารย์
อาจารย์
อาเจียนเป็นห้า
ผมหักเสมอลืมอาจารย์จ๋า
ยังก่อโอ้หังยังก่อ
อกหักเสมอรึม หรือว่าอกหักก็หน้าตาเฉย
โอ้หัง
ถ้าแปลเป็นไทย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้มาเลย
เดี๋ยวประกาศผู้บริจาคก่อน
จ้ะ
นะครับป้าชแลมนะครับหรือป้าแต้มนะครับชแลมนามวงศานะครับป้าแต้มของยุงเทพบริจาคร่วมสมทบส่งกำลังใจ 10,000 บาทครั
10,000 บาท
บ ถูกแล้วก็ท่านสทจันทร์ 1,000 บาทนะครั
ค่ะ
บ
ครับ
พี่น้องร่วมส่งกำลังใจได้เลยนะครับไต่คอมเมนต์เอาส่งความสุขบนเวทีกับศิลปิน
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆสายบุญ
จ้ะ
นะครับค่ายเพลงใหม่นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นถึงหมอพร้อมได้นี่
เอาดิ
แมน
โอ้
เราเป็นหมอพร้อมได้เป็นหมอนะ
หมอทัพ หมอทัพ
นายสัตวแพทย์รักษาสัตว์
รักษาสัตว์พอดีเลยพอดีเลยมึงมาถึงหมองแล้วมึง
แม่
พากันไปรักษาอยู่หันเด้อสู
มันได้เข็มแรกพี่แล้ว
เอาส่งต่อสำหรับค่ายเพลงหมอบอยมิวสิกครับเป็นกำลังใจค่ะ
ไม่ไปให้หมอ
ไปไหมเตอร์มึงจะได้ฟรีเข็มแรกแล้วไม่เพิ่นแน่
เอาว่าที่จัดโคราชที่ไหนก็จะแม่
เดี๋ยวเอาสองหลังไง
มา โอ้ยกูอยากกินลำหวานจะสูชุดเลย
นี่ลำหวาน
นี่แหละ
โอ้ย เบิ่งลูกเบิ่งเต่าเนี่ยเบิ่งมันมีสิทธิ์แน่
บอกเลิกอยู่บัวนัดเลิกปลายเดือนธัน นัดกันสัญญาว่าสิมาคือจังปี เก่า หอดวันสัญญา อายก็มาคือจังนัดไว้ แต่น้องต้องใจสลายอายควงผู้ใหม่ มาบอกเลิกกัน
โอ้ยสะอ่อนหางเคียง ท่านหางเคียงสาวหน่อยเป็นยังสี่นักดนตรีพูดจนตายข้าวง
ตะอ่อนมองไหนเขา
เอาอีก